สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ อากาศดีค่ะแต่ว่าเป็นอากาศอบอ้าวแต่ว่าลมโชยๆก็มันก็ทำให้มันมีอันบ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะเย็นๆสบายดีค่ะสบายอากาศสบายๆว่างั้นเถอะเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะมาผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะพ้อกันกับเอื้อยก็พามาแห้งกินกาแฟเนาะค่ะเนาะนำสวนหลังเฮือนกาแฟในสวนค่ะแดดก็ออกเด้อค่ะแดดออกแดดพุดโอ้ยสะออนแมงไม้มาเอาน้ำหวานจากอันดอกไม้เนาะค่ะเนาะพิลึกเต็มนึงค่ะเอ้าผีเสื้อก็บินว่อนเลยผีเสื้อตัวน้อยนะคะเนาะเพลงผีเสื้อนี่ของเผือของอันของพี่พงเทพกระโดนชำนาญเนาะค่ะเนาะม่วนเลยค่ะผีเสื้อเทพธิดาผีเสื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นร้องเป็นเพลงเป็นเนื้อร้องทำนองก็ฟังแล้วก็ม่วนดีค่ะนักร้องรุ่นเดอะเนาะค่ะเนาะพี่หมูเนาะค่ะเนาะพี่หมูกับคาราบาวกับพี่แอดแม่นบ่ค่ะเพลงเป็นอมตะเนาะค่ะเนาะฟังอันตอนเหลือก็บ่มีอันเบื่อว่างั้นเถอะปะเข้าได้ทุกกาลเวลาค่ะเก่งเนาะค่ะเนาะคนที่แต่งเพลงทั้งแต่งทั้งร้องทั้งเป็นนักดนตรีทั้งเล่นดนตรีทั้งเนื้อเพลงเนาะค่ะเนาะทั้งอันเนื้อหานำเรื่องอันนำเพลงที่เพิ่นแต่งออกมาเอ่ยว่าเพิ่นเก่งนะคะสุดยอดเลยหัวไบรท์ขนาดเลยหัวนี่อัจฉริยะเลยค่ะก็บ่ติเพิ่นได้อันเป็นอันศิลปินแห่งชาติเนาะค่ะเนาะก็บ่ติก็สมควรแล้วค่ะ คำเว้าเรื่องเพลงพี่อันแอ๊ดคาราบาวเนาะค่ะเนาะเพลงสาวอุดรเนาะค่ะมื้อเช้านี่เอ้ยก็เว้าอยู่พอดีเอ้ยต้องออกไปอัน ตุ๊กตาเพิ่นออกไปอันธุระหน่อยนึงพอดีคนเพิ่นมาท่าอยู่หน้าบ้าน ก็เลยฟ้าวกินกาแฟมื้อเช้านี่ก็เลยออกไป สาวอุดรเนาะค่ะเนาะอันสมัยก่อนมันยังบ่มีอินเทอร์เน็ต เพิ่นก็เก็บข้อมูลจากการอ่านหนังสือพิมพ์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาอันเขียนเป็นเพลง หนังสือพิมพ์ก็ลงว่าอัน คนโดนหลอกแม่นบ่คะ โดนต้มตุ๋นเนาะค่ะเนาะโดนอัน คนประเทศเดียวกันต้มตุ๋นกันว่างั้นเถอะไป เสียเงินเสียทองไปเยอะแยะเนาะค่ะเนาะอยากไปซาอุแม่นบ่คะ อยากไปซาอุก็ขายไร่ขายนาเนาะค่ะเนาะหวังว่าอัน ชีวิตน่ะดีขึ้นก็น่าอัน อุ้มชูครอบครัวให้มีอัน อยู่มีกินเนาะค่ะเนาะลางครอบครัวก็ไปแล้วประสบความสำเร็จอีหลีนะคะแต่ลางครอบครัวก็เป็นคือนำเพลงที่เพิ่นร้อง แน่นอนค่ะ อันนี้เรื่องจริง สาวอุดรนะคะฟังเด้อค่ะเด้อคำพูดเหลืออัน <laughs> ชอบเพลงรุ่นเด้อเอ้ยมักฟังแล้วมันมีความหมาย เพิ่นแต่งแล้วดนตรีก็เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ทั้งเต้นทั้งรำก็แล้วแต่เฮาว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าเนื้อเพลงมันมีความหมายค่ะ พอดีรุ่นนะเอ้ยเพิ่นกำลังเป็นสาวอัน อ้อๆเนาะค่ะเนาะสาวนักเรียนนะคะสาวเด็กนักเรียนนั่นนะคะ ถ้าว่าภาษาพื้นๆกันสาวกระโปรงเฮียนเนาะค่ะเนาะเด็กนักเรียนสาวกระโปรงเฮียนขี่มอเตอร์ไซค์แม่นบ่ค่ะ กำลังน่ะเป็นอันกำลังเป็นสีเขียวว่างั้นเถอะปะ บ่ได้มีความคิดแต่มีแต่หัวเราะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮา innocent สมัยหั้นเอ้ยตุ๊กตาก็ไปซาอุดีนะคะไปทำงาน แต่ว่าบ่ได้โดนต้มแล้วค่ะไปก็ไปอยู่อย่างดี ก็ขอบคุณหลายๆก็แสดงว่าถูกอัน ไปถูกล็อกว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าลางคนก็ อ้ายเคยเอ้ยตุ๊กตานี่เป็นคนเมืองอุดรเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใส่ให้ฟังนะคะลางคนก็โดนต้มคือนำเพลงอัน พี่แอ๊ดคาราบาวอะค่ะสาวอุดร ขายไร่ขายนาแล้วเพิ่นไปแล้วเพิ่น ไปขึ้นเครื่องบินเนาะค่ะเนาะนำเพลงอะเพิ่นก็ม่วนเด้อค่ะเนื้อร้องทำนองเพิ่น อันนี้เอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังเพราะเอ้ยมักฟัง ขึ้นเครื่องบิน แล้วไปลงกันเลยค่ะลงอันอุดรธานีเนาะค่ะเนาะ สาวอุดร มันก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะคนอัน บ้านนอกเนาะค่ะเนาะคนบ้านไร่บ้านนาสมัยก่อนเพิ่นบ่ได้มีสิ่งศิวิไลบ่ได้เห็นกะเหลอเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเฮอไปก็ไปซินี่ค่ะ พาไปขึ้นเครื่องบินเพิ่นมาลงเมืองอุดรแม่นบ่ค่ะอุดรธานีสาวอุดรค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของเพลงสาวอุดร เอยหั้นคิดที่ว่าเพิ่นแต่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเข้าใจแต่งนะคะ เพลงพี่แอ๊ดคาราบาว เพิ่นแต่งออกมาแล้วมันเป็นทำนองเพลง ฟังแล้วมันกินใจเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ไปอันฮอดซาอุดีก็ไป มีเงินมีทองว่างั้น ร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ เพราะอันส่งเมือทางอันครอบครัวเมืองไทยก็พัน ถ้าครอบครัวอันฮู้จักใช้ ฮู้จักประหยัดมัธยัสถ์ ฮู้จักอันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็เสริมเนาะค่ะเนาะ ก็มีอันจะกิน มีฐานะ แต่ว่าบางครอบครัวส่งมาแล้วพันเหี่ยหมด แถมมันเมียพันไปอันมักอันผู้บ่าวส่ำน้อยซะเนาะค่ะเนาะ กลับมาพันครอบครัวแตกสลายขาดเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็บ่ได้อยู่นำกัน แถมมาเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะแยะเนาะค่ะ มันมีเยอะแยะค่ะ บางคนก็เงินเดือนออกอยู่ทางโน้นเนาะค่ะเนาะ ก็พากันเล่นไพ่ไฮโลกันว่างั้นเถอะไป ก็เลยเป็นบ่มีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปลางคนก็ไปกอบโกยเอานำเพื่อนฝูงว่างั้นเถอะไป ติดกันก็บัดกลับจริงๆ พันบ่มีเตอเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งอันมันเป็นอันวิถีทางของคนแม่นบ่คะ การทำมาหากินสมัยโน้นเนาะค่ะเนาะ สมัยนี้กับมันก็นำมาเทียบกันก็บ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าการไปอันมาต่างประเทศก็เดี๋ยวนี้คนมันรู้เยอะเนาะค่ะเนาะ คนบ่ค่อยโดนหลอกดอกค่ะ เอ้ยว่าหั่น เว้นแต่เฮานะคืออันโดนหลอกอีหลี อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าจริงๆ แล้วคนมันรู้เยอะ เอ้า อันเพิ่งมาบัดนี้ ฮัลโหล คนสวย ถือดีๆ ลูก
ค่ะ เอาไปไว้ตรงไหนคะ
เอาไปวางตรงนั้นแล้วยายจะไปเอาอันนั้นปิดไว้ หลานสาวเอาซูชิมาส่งค่ะ ถือดีๆ เด้อ เอ้ยน่ะไปอัน เอาพลาสติกอันนั้นปิดเลยนะ ซื้ออันตู้เย็นไว้จะหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ